โอ้โหโอ้ ดูบุญชูบุญชู เออเออ เออ ดูครับกระชึกกระชักอือหือกระดีกระดาหน้าดูเลย โอ้ว้า ชูเบาได้เบาชูเอ้ย เอาละเอาวะ เก่งเหลือเกินนะ ฮึบฮึบฮึบ เออเออ วินาทีนี้พร้อมบวกครับผม ไข่เข้าไปนี่โอ้โหไม่ได้โอ้โหไม่ขันทำอะไรอ่ะ พอได้แล้วสงบได้แล้วครับ อืมมันเหนื่อยแล้วไม่ขัน ดู ชู คุณพี่เหนื่อยแล้วเนี่ย ชูดู สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย นะครับ โอ้โหดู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  อุ้ยอุ้ย ทั้งสอง เอาแล้ว ล่าเริง เบา พอแล้วพอแล้วขัน อย่าเล่นแรง เล่นแห้งไม่ได้เลยลูก ดูดู เอาแล้วบุญชูพาแม่ขัน ดีดกระโหลกแล้ว วันนี้ ดีดแล้วนะครับดีดแล้วแม่ขันดีดแล้ว เบาขันเอ้ย เบาลูกเบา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 ได้เบา ถ้าได้ขึ้นแล้วโอ้โหลงยากนะครับในแม่ขันนี่ โอ้โหโอ้ ดูบุญชูบุญชู เออเออ เออ บุญชู เอาครับเอาครับ โอ้โห มาอยู่กับแม่ ตั้งแต่แม่ขันมาอยู่ด้วยเนี่ยบุญชูคึกคักมากเลยอะ เบาขันเบาอย่าเล่นแห้งลูก โอ้ยโอ้หมุนหมุนดูครับทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยขัน อือหือ ดูครับกระชึกกระชักอือหือกระดีกระดาหน้าดูเลย โอ้ว้า ชูเบาได้เบาชูเอ้ย เอาละเอาวะ สนุกเขาละ ขันขันขันไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องแล่นไม่ต้องแล่น นิ่งนิ่งลูก เออบอกนิ่งยิ่งวิ่งเลยอ่ะ เอา แต่เราบอกนิ่ง แต่แม่ขันโอ้โห เบา โอ้โหดูดูผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้บ่าว นะขันเอ้ย เบา เออมันจะถือจะขวางด้วยนั่น <laughs> เสียงผู้บ่าวร้องไม่ได้อ่ะแม่ขัน เสียงผู้บ่าวร้องแล้วเอาเลย โอ้ยไม่รู้นิ่งแล้วทีนี้ขึ้นแล้วลงไม่ได้อ่ะ ดู บุญชูก็ หลอกล่อเก่งเหลือเกินนะ ฮึบฮึบฮึบ เออเออ วินาทีนี้พร้อมบวกครับผม ใครเข้าไปนี่โอ้โห ไม่ได้โอ้โหไม่ขันทำอะไรอ่ะ เบาเบาไม่ขันเบา ดูดูดู บอกเบาเบายิ่งวิ่งอ่ะ <laughs> เกือบถึงกันแล้วครับนี่ช่วงตอนกลางวันนะตอนบ่ายๆเรากำลังจะเอา ไปอาบน้ำพอดีแต่ได้ยินเสียงซะก่อนนะ ดูแม่ขันเรา ไม่ยอมนิ่งเลยอ่ะ โอ้ อยากไปหาอยากไปหาบุญชูมาก ดูครับอยู่ไม่นิ่งเลย อือหือได้ไม้อ่ะ โอ้ <laughs> อาการอาการ โอ้โหเนี่ย ไม่อยากให้วิ่งก็ไม่อยากให้เล่นกลก็แบบนี้แหละเล่นแรงอ่ะแม่ขันนะ ไม่ยอมนิ่งอ่ะ ดูบุญชูเขายังดูเลย บุญชูเห็นโอ้โหทำไมแรงอย่างนี้ ขันเอ้ย ไม่สมเลยเนาะ <laughs> เล่นแบบนี้ มันไม่สมเนื้อสมตัวตัวเองเลยล่ะแม่ขัน เบาได้เบาลูก ชูเอ้ย อย่าชวนกันสิลูก อย่าชวนแม่ขันเล่นสิลูก อือหือ แม่ขันยิ่งไม่อยากจะลงอยู่ด้วยนะ เบาได้เบานะครับ เบาขันเอ้ย ดูฮะดูดูดู ดูทำท่าเขาให้ อืมอืม อะไรยังไงอ่ะเอา เย้ <laughs> ยึบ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  ฝุ่นตลบเลยไม่ขัน โอ้ยยิ่งร้อง ไม่ขันก็ยิ่ง ดูครับ เล่นกลหน้าดูเลยอะ ได้เสียงร้องได้ยินเสียงบุญชูไม่ได้อะกรีดกราดหน้าดูเลยไม่ขัน โอ้โหดูดูดีดครับดีดครับวันนี้ดีดมากเลยอะ ขันเอ้ย จะดีดอะไรกันนักกันหนาเอาไม่ขัน ดูบุญชู บุญชูเล่น แต่ไม่หนักนะ ก็จะชวนไม่ขันถ้าได้เงียบอะชวนไม่ขันอยู่ตลอดเลยอะ ดูไอคนที่ไม่นิ่งอะ เอาไง เอาไงครับ พอได้เลยยัง นานแล้วเด้นี่ พอได้แล้วหรือยัง โอ้โหคู่บ่าวสาวนี่ สนุกสุขสำราญมากเลยอ่ะ ดู อย่าชวนเขาสิแม่คุณ ลงได้แล้ว ดูหุ่นตัวเองซะมั่ง เออ จะกระดีกระดาไปถึงไหน หุ่นตัวเองไม่เหมือนเด็กๆเขานะ แม่ขันจะบอกให้ ชูเอ้ยชู พอได้แล้วลูก พอได้แล้ว สงบได้แล้วครับ อืม มันเหนื่อยแล้วแม่ขัน ดู ชู คุณพี่เหนื่อยแล้วเนี่ย ชูดู จะสงบศึกหรือเปล่า ชูยังไม่สงบศึกอ่ะ ยังหมุนตัวอยู่อ่ะ ขันก็ โอ้โห เธอนะ เธอนะ เธอนี่ก็ อื้อหือ ดูครับ เหนื่อยก็พอแล้วมั้ง ไม่ขัน จะดีด่าไปถึงไหนกัน บุญชูลงได้แล้ว อืม หยุดเถอะ สงสารเจเขาหน่อย ดู <laughs> หอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดูทำหน้า ดูเอางวงยัดใส่อก <laughs> ใส่สร้อยคออ่ะ พักงวงละ เหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ก็บอกแล้วไง คุณพ่อบอกแล้วไง ว่าอย่าเล่นหนัก บอกว่าอย่าออกกำลังกายหนักเกินไป อย่าหักโหม ก็ดูหุ่นตัวเองซะมั่งดิ เนาะ เออ นิ่งได้ก็นิ่งไป แม่คุณเอ้ย ดูบุญชูครับ บุญชูเขานิ่งแล้วนะ เออ สงบสักที อื้อหือ หาดูได้ยากนะครับ คู่บ่าวสาวกระดีกระดากันแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงิน พลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดี สวัสดีครับผม